ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ หน่วยที่ ยี่สิบสอง ของเล่นหรรษานะคะอ่ะ คุณครูจะให้เด็กๆเรียนรู้สาระที่สำคัญก็คือประเภทของของเล่นนะคะ ชื่อของเล่นอ่ะต่อไปก็คือลักษณะของเล่นนะคะ แล้วก็การเล่นอย่างถูกวิธี ห้า ก็คือการเก็บรักษาของเล่นนะคะอ่ะมาดูว่าในสาระที่หนึ่ง ที่เด็กๆจะต้องทำมีอะไรบ้างนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือประเภทของการเล่นนะคะ ประเภทของการเล่นคุณครูบอกว่าให้เด็กๆสังเกตของเล่นแล้วโยงเส้น อ่าแยกประเภทและจัดหมวดหมู่ของเล่นลงในกล่อง อ่ากล่องคุณครูจะแบ่งมาให้เด็กๆดูสามกล่องนะคะหนึ่งก็คือของเล่นผ้า ของเล่นที่ทำมาจากผ้าทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ากล่องไหนที่เด็กๆจะเก็บให้ถูกประเภทนะคะสองก็คือของเล่นพลาสติกนะคะ สามก็คือของเล่นที่เป็นบล็อกไม้หรือว่าเป็นไม้นะคะอ่ะเรามาดูเจ้าหุ่นยนต์หุ่นมือตัวนี้กันนะคะ หุ่นมือตัวนี้น่าจะทำมาจากอะไรคะ อ่าถูกต้องค่ะ ทำมาจากผ้านั่นเองนะคะ ต่อไป ฟุตบอล ฟุตบอลนะคะ คุณครูคิดว่าน่าจะทำมาจาก พลาสติกนะคะอ่ะต่อไปตัวบล็อก ตัวบล็อกไม้นะคะ เป็นของเล่นที่ ทำมาจากไม้นะคะ อ่าเรื่องที่สองก็คือ ชื่อของเล่นนะคะ คุณครูให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่สัมพันธ์กับเส้นตามรอยประนั่นเองนะคะอ่ะรูปนี้รอยประก็คือลูกบอลนะคะอ่าเด็กๆต้องเขียนรอยประให้สวยงามก่อนนะคะ อ่าลูกบอล อ่าเด็กๆเขียนได้นะคะ เขียนตามเส้นประไปเลยนะลูกนะ ลูกบอล อ่า โอเค เมื่อเขียนเสร็จแล้ววงกลมนะคะ อ่าต่อไปก็คือ ตุ๊กตานะคะ เด็กๆก็เขียนเส้นประตุ๊กตา แล้วก็วงกลมด้วยนะคะ อย่าลืมอ่าต่อไปก็คือตัวต่อ อ่าวงกลมแล้วก็เขียนเส้นประนะคะ อ่ะ ต่อไปเรื่องที่สามก็คือลักษณะของเล่นนะคะ คุณครูอ่านคำถามแล้วให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกทับภาพของเล่นที่เป็นคำตอบนะคะ อ่ะ คุณครูจะอ่านบทความตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆคิดถูกนะคะ ว่ามันตรงกับ ภาพไหนนะลูกนะ อ่ะ ของเล่นชนิดใดมีผิวสัมผัสขรุขระ อ่า ของเล่นชนิดไหนคะลูก อ่า ถูกต้องค่ะ เป็นเจ้าไดโนเสาร์นั่นเอง สองก็คือของเล่นชนิดใดมีผิวสัมผัสนุ่ม อะไรคะ พี่หมีนั่นเอง อ่ะ ของเล่นชนิดใดมีผิวสัมผัส เรียบ อ่า ผิวเรียบค่ะ อ่า ถูกต้องนะคะ อ่ะ เรื่องที่สี่การเล่นอย่างถูกวิธีนะคะ อ่ะ คุณครูจะตั้งชื่อให้สองคนนี้ คนแรกคุณครูจะตั้งชื่อว่าน้องต้นกล้า แล้วก็น้องมาลินะคะ น้องต้นกล้า เด็กๆลองดูนะคะว่าคุณครูให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประไปหาภาพการเล่นอย่างถูกวิธี น้องต้นกล้าภาพไหนคะ ที่น้องต้นกล้าเล่นอย่างถูกวิธี อ่า เราก็เขียนตามเส้นประได้เลยนะคะ แล้วก็ให้ลูกเลือกว่าภาพไหนเป็นวิธีการเล่นอย่างถูกวิธีคะ อ่า การเล่นอย่างถูกวิธีก็คือการเล่นอย่าง เรียบร้อย ไม่ขว้างของเล่นเหมือนภาพด้านล่างนี้นะคะ อ่า ต่อไปน้องมะลิ น้องมะลิเล่นตุ๊กตา เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ที่น้องมะลิเล่นอย่างถูกวิธี การเล่นตุ๊กตาเราจะถอดอ่า อวัยวะต่างๆของตุ๊กตาออกมาได้ไหม ไม่ได้นะคะ นอกจากเราจะเปลี่ยนชุดให้ตุ๊กตานั่นเอง อ่า ต่อไปนะคะ เรื่องที่ห้าก็คือการเก็บรักษาของเล่นนะคะ คุณครูอ่านข้อความให้เด็กๆระบายสีเขียวลงในวงกลมของภาพ การเก็บของเล่นที่ถูกวิธีนั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูหยิบสีเขียวแป๊บนึงนะคะ อ่า น้องดาวเก็บตุ๊กตาหมีใส่ตะกร้า ไหนน้องดาว อ่า ตุ๊กตาหมีตัวไหนคะลูก ตุ๊กตาหมีใส่ตะกร้าก็คือตัวนี้นะคะ อ่า ต่อไป น้องเสือเก็บไม้บล็อกใส่กล่อง น้องเสือเก็บไม้บล็อกใส่กล่องนะคะ อ่า หน้านี้เราก็ระบายรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมแสนสนุกคุณครูอ่านข้อความในภาพและให้เด็กๆระบายสีสิ่งของที่แบ่งปันให้เพื่อนนะคะ อ่ะหนึ่งก็คือหนูกำลังเล่นบล็อก หนูจะแบ่งอะไรคะ อ่า บล็อกไม้อันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาสีน้ำตาลในการระบายสีนะคะ อ่า บล็อกไม้ นี่นะคะ เราก็ระบายสีไปเลย อ่า คุณครูจะระบาย เห็นไหมคะ วิธีการระบายของครูบิวก็ไม่ยากเลย เด็กๆต้องชอบระบายสีนะคะลูก เพราะถ้าลูกระบายสีเก่ง ลูกอยู่อนุบาลสอง คุณครูเขาก็จะให้รางวัลด้วยนะคะ อ่า บล็อกไม้นะคะ อ่า ระบายบล็อกไม้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปภาพที่สองนะคะ คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ หนูกำลังระบายสี หนูจะแบ่งอะไรคะ แบ่งสีนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆระบายเลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ผมกำลังเขียน อ่า ผมกำลังเขียน เขียนอะไรคะ เราต้องใช้อะไรเขียนคะลูก เราต้องใช้ดินสอนะคะในการเขียน อ่า เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ